ครับนี่ก็เป็นอีกยกที่สองนะครับสำหรับมวยอ่ารุ่นจิ๋วนะครับ รุ่นเล็กคอนแทคนะครับ
ยกที่สองพี่เลี้ยงลงครับ ฉลามขาวแดงฉลามขาวแดงน้ำเงินเดชกำพล มวยยกสองยกสองเตะขวาต่อยหมัด ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง เข้าใกล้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  เตะ ต่อยหมัดต่อยหมัด ทีบไว้ ทีบคืน คุณมาผมไป แทง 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 ถอดหัวออกมา เตะขวา เอาเตะขวาต่อยหมัด เตะขวา ประสานแข้งประสานแข้ง อ่า ดูเอา ตัดขาล้มลงไป อ่าลุยต่อลุยต่อเตะขวายัง ต่อยหมัดเตะขวาต่อย ล้มลงไป อ่ายังไหวยังไหวทีไว้ อ่าต่อยหมัดไว้ มีหมัดโอ้โหตามมาได้ไอ้ปันซ้ายปันขวาซ้าย เตะขวาต่อยหมัด แทงแทง เอาไอ้หมัดต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัดหนึ่งสองสามโอ้ยังไหว โอ้โห เพื่อเป็นการให้กำลังใจนักมวยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ อ่าดูกันยาวๆดูต่อยหมัด เอา ต่อยหมัด ทีไว้ เตะขวา หมดยกที่สอง